ข้อที่ 2 ความเท่าเทียม กฎหมายไทยบอกว่าต้องเลือกตั้งวันเดียวกันทั้งประเทศ จะมาบอกว่าคนสุรินทร์คนศรีสะเกษรอก่อนนะลูกขี้ ให้กระสุนหยุดตกก่อนค่อยเลือก แบบนี้ทำไม่ได้ครับ เพราะถ้าเลือกไม่พร้อมกัน ผลคะแนนที่ออกมาทีหลัง มันอาจจะถูกบิดเบือน หรือถูกกดดันจากกระแสการเมืองในจังหวัดที่เลือกไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น 11 มกราคมนี้ คือการทดสอบว่าเราจะทำเรื่องที่ยากที่สุดให้เป็นเรื่องปกติได้หรือไม่ ข้อที่ 3 ลุงขอเน้นตัวโตเลยครับ ความสุจริต พี่น้องลองนึกดูนะ ท่ามกลางเสียงระเบิด ท่ามกลางการอพยพ ใครจะมานั่งจับตาบัตรเลือกตั้ง ใครจะมาส่องไฟฉายดูการนับคะแนน กกต. ต้องหาคำตอบให้ได้ว่า ในสภาวะพิเศษแบบนี้ จะทำอย่างไรไม่ให้คนบางกลุ่มใช้ช่องว่างของความวุ่นวายมาทุจริตเลือกตั้ง ถ้าสนาม อบต. วันที่ 11 มกรามีข่าวบัตรเขย่ง หรือนับคะแนนในบังเกอร์ ลุงบอกเลยครับ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ เลือกตั้งใหญ่มีปัญหาแน่นอน